ตอนนี้นั่งเรียนนะเดินอยู่แถวห้องเลย
<laughs> มีการไปเปิดไฟด้วยนะ
กูไม่ทันใจว่ามันสีเหลืองไอ้สัตว์
มีการ
กูยืนรอกดปุ่มกดไม่ได้ไฟดับไอ้เหี้ย
มี มีการไปเปิดไฟด้วยนะไอ้เหี้ย เนียนไอ้สัตว์
กูลองกดปุ่มแล้ว
แหมลงหลุมตัวหน้าต่อตากูไอ้เหี้ย
จ้าหายแล้ว
แหม ได้เลยเล่นลิ้นเล่นลิ้นนะมึงอ่ะ
L K W
M O L K
M O L K
ไม่จ้าแต่วะ เห็นเดินผ่านแล้วก็แบบ
W
รถยากเลย
เด็กว่า ไม่ขึ้นมา อ๋อมาแล้วมาแล้ว
อะไร ลายเวทหมด รับบิกอะ
เดี๋ยวกูเชื่อมบลูทูธก่อน
รับบิกลายเวท สีเขียวสีแดง
มันให้โทรปะ เฮ้ยมึงมี Discord ปะ
กูก็บอก
หมอมี Discord ปะ
มีแต่กูไม่มีไมค์
ณัฐวุฒิดีสกุล
โอ้
เออ
โหเอาแล้วแล้ว
เอา Discord มา ไอ้เหี้ยแล้วมึงมาบ้ากันต่อตีสามเลยนะ ที่หาย
ใครจะดูไอ้เหี้ย
ใครจะนอนวะเนี่ย
กดไลค์ไปทีครับ แชร์แชร์ ผมไม่ได้ชอบ
ไลค์กดแชร์กด subscribe
เข้ามาดูเข้ามาดู
สร้าง Discord ดิเพื่อน เอ้ยเราเรามีผู้ชมหนึ่งคนเนี่ยจะเข้า Discord เราด้วยนะเนี่ย เซิร์ฟเซิร์ฟอะไรอ่ะเซิร์ฟ
พี่เชียร์
สีเขียว O L K W Q
ไม่หลับไม่นอน
กอซิลล่า
จะเป็นสตรีมเมอร์ก็ดาวอ่ะ
สรุปกู กูกูต้องโหลด Discord เนี่ย
ตาม
ไม่ต้องให้
ให้คนทางบ้าน ผู้ชมทางบ้าน ไอ้เหี้ยอะไร
เออ
เฮ้ยมีคนดูสับกูแล้ว
ใครวะ
ไม่รู้ว่ะ สวัสดีครับ
อ้าว
ปิดจอไอ้เหี้ยเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็น
ไม่หลับไม่นอนก็อดซิลล่า
stream ไอ้ไอ้เวลาเล่นอีกไม่สนุกไอ้เหี้ย ก็ต้องปิดจอ stream ไม่ได้เวลามึงเนี้ย
ฮะ
เวลามึงเล่นอ่ะเดี๋ยวมึงเห็นจอจีนดิ มึงเห็นมึงเป็นโจรเลยไอ้เหี้ย
<laughs> จบเลยไม่สนุกเลย
ตอนน้องนี้ห้ามดู stream นะ
เออ
ไม่ก็ปิดจอไว้ไหน
เฮ้ยขอลิงก์หน่อยดิ
เห็นเหรอวะ
อะไร
ลิงก์ Discord อะ
A M M M L K อ่ะ
หรอ
ตอน
M
M O L M O L
K W Q
มึงมึงก็ส่งกันไปให้มันเลยเรียกห้องอ่ะ
เออส่งไปแล้ว
เออ
ใครใครอยู่ในนี้อ่ะ
เฮ้ยมีมันมีคนเข้าไปปะ
ชื่ออะไร
ได้แล้ว
สุธรรมวิทยาเกษตรเนี่ยไม่ใช่เมื่อกี้มันออกไปแล้วไอ้ตัวนึงเขียวๆแน่เลย
กูยังเชื่อมบลูทูธไม่ได้ทีวะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่แล้วอะไรเนี่ย
ไม่ใช้พวกมึงก็รู้ดิถ้ากูเป็นโจรนะ
กูเป็นเสียงนี้ โอ้โห เป็นยังไงเนี่ยมัวเลยเนี่ยใช่ปะน่ะมัวเลยนะ M D O F N T เต็มแล้วก็มึงสร้างห้องใหม่ใหม่จีนไม่เล่นเลย
ใช่ปะ
กูปิดเสียงแล้วกัน
โลโล เนี่ยคนนี้แหละไอจีนเข้ายังไม่เข้าใช่ปะ
จะเข้าไงอ่ะ
เออคนเต็มแล้วก๊อตออกมา
ทางไหม
ไอ้บอลต้องเอาบอลสมอง
มันขยายห้องไม่ได้
ไม่ได้
M D O
เข้าใหม่เข้าใหม่ออกใหม่เลยสร้างห้องใหม่ เมื่อกี้
ห้าสิบคนเลยสิบคนแล้วก็
เออสร้างเผื่อไว้สิบคนอ่ะ
มันเลือกกดได้
มีคนดูสี่คนเหรอ ทาง stream สนิทไว้
นะ
นั่นแหละ
D P H Q X Q
D D
X Q
Q S Q
Q X Q
Q X อ่ะ
เอเชีย
อะไรนะไม่ได้หรอ
D P
H
D P
Q X Q
H เหรอ
H
S
H ฮีโร่
เออ Q X Q
เฮ้ยมันในคนใน stream มามันจะไม่นี่อ่ะ มันจะไม่เห็นจอมัน
เออไม่เป็นไรหรอก
เออไม่เป็นไรมันเล่นเถอะ Q X Q ครบยังห้าคนแล้วมันต้องหกใช่ปะ ไอตัวนั้นมันตัวสีเขียวอะไออะไรอะ ดีอะไรอะ
อีกคนหนึ่งมันอยู่ไหนวะ ผู้ชมทางบ้าน
มาแล้วไม่ใช่ไม่ใช่
ผู้ชมทางบ้าน
กูปิ้งกูสองพันเลยเฮีย
สองพันเลยง่ายเกินไป
ปิ้งปิ้งปิ้งมามามาห้าร้อยแล้วสามร้อยแล้วตอนนี้
ไปง่ายเกินไป
เดี๋ยวรอผู้ชมทางบ้านอีกคนนึง
มาไหม
มามามา
<laughs> เราต้องตั้งชื่อเราให้เป็นแก๊งเราเว้ยอ่ะ มีโนหนึ่งโนสองโนสามโนสี่ โนห้า
กูแชร์ลงไปในกลุ่มใหญ่ด้วย
ไม่มีคนดูสามคน
เดี๋ยวรอผู้ชมทางบ้านอีกคนนึง
สามคนตอนนี้
มามา
กูไก่ก๊อตแล้วก็ไอ้หมอ ตั้งชื่อเราให้เป็นแก๊งเราเลยอ่ะ โนหนึ่งโนสองโนสามโนสี่
กูแชร์ลงไปในกลุ่มใหญ่ด้วย มันยังไม่มาทีวะ
มาแล้ว
มายัง
เคคือใครวะ
อ๋อมันเข้ามาดูแล้วไง
มาแล้ว ปิดคนก็ได้เล่น เดี๋ยวคนเขาแย่งกันเข้า
<laughs> ยังดังอะครับ
เดี๋ยวคนแย่งกันเข้า แล้วหรือปิดต้องปิดคนนั้นด้วยนะ
ยังดังอะครับ
ไอ้ ว่ามีว่า เข้าห้องเลย
เข้าช้าจังวะ ตากูจะหลับแล้วนะเพื่อน
ทำไม stream ช้าหน่อยครับ สตรีมมึงวนไปวนมาเมื่อไหร่ก๊อตมึงวนอย่างดังอย่างดังอะไรเนี่ย
เออ
อะไรไหม
อย่างนี้รอก่อนรอก่อน
เราแบบ
โอเคมาแล้ว เอาทำไม
เอา
stream จบอ่ะ
ตี
ตีสามจะตีสี่แล้ว
ครับ เออ
ดูได้ดูได้สวยดีว่ะ มาปะเนี่ย มันไม่ดูเลยมั้งไอ้เหี้ย
นะ
มายังวะเฮ้ยอย่าเพิ่ง รอมันกันดิ
ยังยังยัง
เนี่ยมันแชทกับกูอยู่เนี่ย
ใครวะ
เซิร์ฟ
เอเชีย
เออมาแล้ว กด
เอ็ม ดี ปิดปิดจอไอ้เจ๊ก่อน
เอา
ไหนไอ้ปุ่มนั้นกูยังหาไม่เจอเลย
เฮ้ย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  สุธรรมสุธรรม
อย่ากระโดดกระจา
นายหรือเปล่าสุธรรม
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันไล่กู
เหี้ยค้างวะ
เมื่อกี้ไอ้ผู้ชมทางบ้านมันไล่กูอ่ะ
ปิดไลน์กัน
เฮ้ย ไอ้ผู้ชมทางบ้านมึงจะเอากูเนี่ยไอ้เหี้ย
อืม
เฮ้ยเฮ้ยสู้ทางสู้ทาง อืม เงี้ยไกล เข้าไหนวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยวิทยาวิทยาอะไรอ่ะเฮ้ยมึงจะสับกูเหรอหลุดเฉย
เอามีคนกดแล้ว
ไอ้เหี้ยกูหลุดว่ะ
ใครใครวิทยาเนี่ย
เออ
สกี้โดนแล้ว
เยอะ
อะไร
หรือยามีอะไรแก้ตัวเปล่า
มี
อะไร
ไม่ใช่กู
มึงจะสับเลยอ่ะ
เฮ้ย ไหนไหนก็เมื่อกี้มึงจะจะตักไอ้ตักกี้ไม่เหรอ
เออ
ดาวโมทำภารกิจ
เอา อะไร
เอาเอาหลุดหลุด
ทำภารกิจโอ้
โอเค
เสียใจนะครับ
ใครวะ
ไม่ใช่เฮีย ออฟฟิศ
เฮ้
มันโง่
ย
เฮ้ยกูออกไม่ได้
เอ็ม เอ็ม ดี เอ็ม ดี อ่ะ เอ็ม ดี อ่ะ
เฮ้ยเกษตรเกษตร มีนะ
ก็ที่ ที่ไม่ได้อยู่กับเขา
เฮ้ยเกษตรไปวิ่งตามกูทำไมเนี่ยเกษตร รอ กูรอคุณดาวเนี่ยเกษตร เฮ้ยเฮียไอ้คนรับเชิญดิ กูรู้ละกูรู้ละกดเลยกดเลย กดเลยกดเลย ไอ้คนทางบ้านไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ยแม่งผิวเกิน
อยากใครจะบอกว่ามีกล้อง มีนะกล้องอยู่ในห้อง
มึงไม่กด report ศพอ่ะ มึงไม่ผ่านศพกูมึงไม่กด report
กูลืมเลยเหี้ยเอ้ย
มันชนะ
เออ
มันเหรอ
ทำไมคุณดาวน้อยจังอ่ะ
เออมันธรรมดามันโอ้โหมันวิ่งขนาดนั้น
โอ้จบแล้ว
ชื่อห้องชื่ออะไรอ่ะ
ระวัง เร็ว
ทำไมทำไมไม่คิดถึงนะ
เอาใหม่เอาใหม่
ว่ากูซื้อตีเอาเลยนะ เออเวลามึงแตกมึงก็ได้อันนี้ ไม่ใช่มึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วไง
คุณหลุดคุณหลุด
ไอคนเดิมมันจะเล่นดีกว่าวะ
กูว่นอนแล้วไอ้
ที่มันตั้งได้นะคิวกูดาว
เออ
เอาดิตั้งดิกูดาวตั้งเลย
เอาไปใส่เอาหนึ่งวิเลยตั้งอะไรแค่
ก็เนี่ยนี่มันแค่สิบวิเองอ่ะ
หนึ่งวิอ่ะ
มันก็คิวกระจายดิ
นี่
ตั้งตั้งสามสิบวิอ่ะ
อย่างโอมครับ Y O U ร้าย
สี่สิบมากเลยนานๆเลย
เออสี่ห้าสี่สิบอ่ะ
ตั้ง speed เกมให้ช้าๆเกมนานเล่นเกมนาน
มันจะได้เห็นคนไหนคิดนั่นหรอ บดินทร์ภัทร์แชร์อีกแล้ว
เนี่ยมึงเล่นเล่นกินตีสองก็เอ็งเอตีสามอ่ะ
จะแตกตื่นเกินไปเลย มันคงไม่เล่นแล้วล่ะเดี๋ยวแชร์เข้ากลุ่มอินหกสามไป
ใครสนใจนะน้องน้องนานนานนาน
ไอ้บอกคงปิดไลน์เหรอ
บอกมันฟ้องกลับแล้วว่ะ มา ไอ้สัตว์กูว่าแล้ว มึงเล่นจริงดิ
เอา
อืมเป็นตีสี่แล้ว
ตัวพร้อมแล้ว พร้อมนอน
เอาไปเข้าตาท้าย
เฮ้ยใครมามันมาแล้วมันมาแล้วกด
เฮ้ยมาแล้วอ่ะ
มันกด
เอาอ่ะเอาอ่ะไอ้เหี้ย
ใครมามันมาแล้วมันมาแล้วกด
เอาอ่ะเอาอ่ะเหี้ย
ไทยลอง
โอ้ปิงกูสามร้อยกว่าเลยอะ เฮ้ย โอ้ปิงกูสามร้อยกว่าเลย เฮ้ย
เอ้ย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 อย่านะอย่านะ
อย่านะสามคนนี้อย่านะอย่านะสามคนนี้นะ
เอ้ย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 อย่า
ใช้ไงวะเขียนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยวิทยาใช่เปล่า
อย่าว่า
อะไรเนี่ยเนี่ย นะกูอีกแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยวิทยาใช่เปล่า
ตื่นเต้นนะ
อืมกูได้ละ
R C N R C U I D
อืมกูได้ละ
I D A มา Charlie Robinson.
กูเดินช้าไหม
กูฝาก ไม่ได้จับผิดง่าย
กูเดินช้าไหม วิทยาทำอะไรอะนายอะ
ๆ
เฮ้ยกูเจอคนตายว่ะ อันแน่สุธรรม
กูมาจากห้องข้างล่าง กูไปดูห้องข้างล่างมา
เปิดไฟไปด้วยเลย
มึงอ่ะมึงอ่ะมึงไปทำอะไรตรงนั้น
ว่าสุดท้ายโพส
เออ
ไอ้หมอมันไปกับวัด
เออกูอะ
กูเห็นไอ้หมอตอนที่กูวิ่งหลบอ่ะ ตอนที่กูวิ่งหลบตอนแรกอ่ะ
กูลงไปข้างล่าง
ไม่ตอนแรกเลยตอนที่วิ่งไปต่อ
วิ่งลงไป
ตอนที่กูแวะไปตอนที่กูแวะไปทำเครื่องอ่ะ บน
กูกูกูเจอไอ้บอลแล้วกูก็จะมาทำภารกิจแต่กูเห็น ไอ้โหยหมออยู่
ไม่ตอนตอนเริ่มเกมอ่ะ
กูอะขึ้นมา
อื
กูขึ้นมาข้างบน
อ ใช่เปล่า
กูเจอไอ้บอลแล้วกูก็จะมาทำภารกิจแต่กูเห็น ไอ้โหยหมอ
นี่ไง
นี่ไง
ไอ้หมอ
นั่นแน่ไป
แล้วทีนี้กูวิ่งหลบปุ๊บ มันมีไอ้หมอไก่ก๊อตไปกันสองคน
นั่นแน่ครับ
แล้วทีนี้ไอ้หมอตายกูรู้แล้ว แต่กูไม่รู้ไอ้หมอตายตอนไหนแต่ตอนที่กูเห็นไอ้หมอตอนสุดท้ายคือตอนนั้น
นั่นแน่ ต่อไปแล้วหักคอ
ไอ้หมอมันเล่นแบบมีหลักการนิดนึง
ไปโดน
ไปไปไป